กรณีของสาวนิติกรศาลที่เสียชีวิตในบ้านซึ่งตำรวจเนี่ยก็เชื่อว่าไม่ได้เป็นการฆ่าตัวตายแต่ว่าเป็นการจัดฉากฆ่านะคะล่าสุดค่ะตำรวจก็ได้ตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วค่ะ กรณีไปพบศพนางสาวออนอุมาสกุณาเจ้าหน้าที่นิติกรศาลจังหวัดเวียงสะถูกฆ่ารัดคอเสียชีวิตภายในบ้านเช่าที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วตำรวจก็เข้าตรวจสอบนะคะไปพบซองใส่อาวุธปืนพกสั้นซิกซิเวอร์รุ่น พี สามหกห้า ตกอยู่ในห้องนอนส่วนตัวอาวุธปืนเนี่ยไม่เจอก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าซองปืนที่ตกอยู่เป็นของผู้ตายหรือไม่และตัวปืนเนี่ยหายไปไหนรวมไปถึงโทรศัพท์มือถือและนาฬิกาสมาร์ทวอชที่หายไปด้วยนะคะ พอไปถามพยานก็ให้เบาะแสบอกว่าผู้ตายเนี่ยพักอยู่คนเดียวส่วนในวันเกิดเหตุตอนช่วงสามทุ่มมีผู้ชายมาเคาะประตูคือมาหาเนี่ยแล้วก็เดินออกไปเบื้องต้นเลยตั้งปมเรื่องของงานแล้วก็ชู้สาวเอาไว้ก่อนซึ่งคดีนี้ทางพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่เลยค่ะไปเร่งรัดคดีด้วยตัวเองอย่างใกล้ชิดพร้อมกับสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องกว่าสิบปากแล้วก็เชิญคนใกล้ชิดเป็นผู้ชายห้าคนมาสอบปากคำนะคะและมีการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ในที่เกิดเหตุส่งตรวจไปที่ห้องแลบคาดว่าน่าจะทราบผลเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการควบคุมตัวนายวันชัยหมัดมีนเพื่อนชายคนสนิทมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วหลังจากที่พบว่าใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อกับผู้ตายนะคะรวมไปถึงมีภาพปรากฏในกล้องวงจรปิดแล้วก็ตามร่างกายมีร่องรอยขีดข่วนและได้ยึดรถจักรยานยนต์ไว้ด้วยนอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีชื่อเป็นเจ้าของรถกระบะที่ผู้ตายเนี่ยใช้อยู่ด้วยค่ะ